โอเคนะ วิธีการโหลด map ก็คือ ก่อนอื่นต้องเข้าไปสร้าง world ใน Minecraft ก่อน เข้าไปสร้าง world ก่อนนะ นี่ไม่ติดหรือเปล่าเนี่ยหวัดดี ฮัลโหล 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 <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บนึงนะ จังไรแมน แล้วมันโหลดแป๊บเดียวนะ โอเค เข้าไป นี่ก็ map แล้วเข้าไปช่วย new จา รีม ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ถึงเราไม่ตั้งชื่อเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเป็นชื่อ map มันก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะ โอเค create new world มันกำลังสร้างอยู่นะ รอแป๊บเดียวเอง นะ โอเค ไม่มันก็น่าจะติดอยู่ นะ โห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  โอเค นี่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 ตรงนี้เสียงใหม่ โอเค โอ้ นี่ไง เราได้โลกนี้มาแล้ว เราก็กดออกเลย กดปิดไปเลย เข้าใน Google เข้าไปใน Google อาจจะโหลดช้านิดนึงนะ นี่ Google กดเข้าไปเลย ก็เขียน ทับแล้วแบบก็เขียนเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กดตัว G เข้าไปแล้วมันก็จะมี Google เนี่ย เขียนที่ Google ว่า Map Minecraft 1.5.2 นี่ มันมีหลายเว็บให้เลือกเลยก็เลือกเว็บอะไรก็ได้ กดเว็บเข้าไปเลย โอเค 2 นาทีแล้ว เร็วๆหน่อย นี่เลือกเอาเลย ก็แล้วแต่เวอร์ชันนะแต่เนี่ยมันได้ทุกเวอร์ชันเนี่ย เห็นไหม มันไม่ได้ทุกเวอร์ชันหรอกนี่ 1.5.1 ไม่ได้อะไรแบบนี้ เอาแบบอะไรดีเนี่ย The Dropper เฮ้ยนี่เอาแบบนี้ดีกว่า Super Mario Galaxy Map กดคลิกเข้าไปเลย โอ้ ขึ้นอะไรมาเนี่ย ปุ๊บ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาสิ บอกให้เลื่อนลงมา โอเคเลื่อนลงมาแล้ว กดเร็วๆ แต่แบบ ปิดอันนี้ก่อน โอเค จริงจะกดซ่อนไม่ได้นะแต่ขอดูเวลา โอ้ ก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็นี่มีสองลิงก์ลิงก์ไหนก็ได้ เอาลิงก์มีเดียไฟล์แล้วกัน โอ้ เร็วๆหน่อย อาจจะช้านิดนึงนะ เดี๋ยวรอตอนนี้มันโหลดเสร็จเลยดีกว่า เอาไม่ทันไรก็โหลดเสร็จแล้ว กด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย ดาวน์โหลด เราก็รอมันโหลดเสร็จ อุค้าง เน็ตกากมาก โหลดเสร็จแล้วก็ปิดเน็ตไปได้เลย เข้าไปที่ ตัวดาวน์โหลด เร็ว5 นาทีแล้ว นี่ไปที่ดาวน์โหลด มันก็จะได้นี่ไง Super Mario กดคลิกเข้าไปเลย นี่แบบ ZIP ก็ต้อง เปิดเป็นเวลา แล้วแต่ว่าจะเปิดเป็นอะไร แล้วก็เดี๋ยว ไปที่อันนี้สำหรับ Windows 8 นะ ว่านี่ก็คือสำหรับ Windows 8 วิธีไปการรัน กดรันตรงนี้ ปุ๊บนี่เปอร์เซ็นต์ App Data โอเค โอ้ เฮ้ยทำไมแมปมันเยอะจังอะ มันเยอะผิดปกตินะเนี่ย โอเค ไปที่เซิร์ฟเวอร์ นี่ก็เมื่อกี้ไงนี่ New Jarim เข้าไป แล้วก็ ก๊อปแล้วก็ใส่เข้าไป เร็วๆหน่อย6 นาทีแล้ว รอแป๊บเดียวนะ8 9แล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวรอนี้มันโหลดเสร็จแล้วกลับมานะ โอเคกด นี่ไปเลย ปิด แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันเดี๋ยวเปิดเกมช้าอีก แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วก็ไปดูเลย นี่ไง เข้าไปเลย กดเข้าไปเลย นี่มาแล้ว อะไรน้ำยาอะไรเนี่ยก็แค่นี้แหละก็บ๊ายบาย